สวัสดีครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะ แล้ว EP เนี้ยผมว่าเป็น EP ที่น่าสนใจมากๆอีก EP หนึ่งนะที่ผมทำมานั่นก็คือการดีเบตกันครับ ระหว่างว่าทางด้านของ Stephen Curry หรือว่าทางด้าน Andre Iguodala เนี่ย ควรจะได้ Finals MVP ในปี 2015 กันแน่นะฮะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ตามคอนเซปต์เราเหมือนเดิมฮะว่าไม่ใช่แค่การพูดไปเรื่อยว่าแบบ เฮ้ย โอ้โห อิกูดาล่าปิด lebron james นะ Stephen Curry แบบว่าเล่นไม่ดีนะ มันไม่ใช่แบบนี้แน่นอนครับ เพราะว่าเราจะเอาสถิติต่างๆ การหาข้อมูลของผมเนี่ยมากางดูว่า เฮ้ย สุดท้ายแล้วเนี่ย ใครควรจะได้ Finals MVP จริงๆ นะฮะ รวมถึงพูดถึงความเป็นไปได้ต่างๆ ซึ่งขอ mention ก่อนนะครับ ผมเข้าใจว่าในซีรีส์นั้นเนี่ย ทางด้าน Cavalier เหลือแค่ lebron james คนเดียวถูกปะแล้วก็ทางด้าน Kyrie Irving กับ Kevin Love เนี่ยต้องเจ็บไป เพราะฉะนั้นเราจะตัดเรื่องนี้ออกไปก่อนนะ เราจะตัดเรื่องนี้ออกไปก่อน แล้วมาพูดถึงแค่ performance ของทางด้าน Andre Iguodala และทางด้าน Stephen Curry เท่านั้นนะฮะ เพราะว่าผม respect ทั้ง LeBron James แล้วก็ Cavs รวมถึงทางด้านของ Iguodala ทางด้าน Steph แล้วก็ Golden State Warrior ด้วย เพราะฉะนั้นนะฮะ ก็ขอให้มาถกเถียงกันอย่างสนุกนะ ไม่มีดราม่านะฮะ อย่าใช้คำที่ไม่ไพเราะ แล้วก็เราเอามาเอาความสนุกกันดีกว่า เอาสาระมาคุยกันดีกว่า ผมว่าไอเนี้ยอยากให้เกิดขึ้นในคอมเมนต์ของช่องผมมากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยเนาะ แต่ก่อนหน้านั้นก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปนั่นเอง แล้วที่ผมนำเรื่องนี้มาเล่าเนี่ยนะ อย่างหนึ่งก็เพราะว่าผมทำคลิปที่แล้วไปใช่ป่ะว่าทำไมคาวายเลนาเนี่ยถึงได้ Finals MVP แล้วผมก็นึกถึงอีกคนนึงนั่นก็คือทางด้านของ Iggy Andre Iguodala เนี่ยแหละครับว่า เอ้ยทำไมทางด้านของ Iguodala ถึงได้ Finals MVP ไปใช่ไหม ซึ่งมันก็น่าจะเป็นที่ผมว่าอาจจะเป็นที่เคลือบแคลงใจสำหรับใครหลายๆคนนะครับ รวมถึงตอนนั้นตัวผมก็ด้วยนะ ตัวผมก็ด้วยก็แบบว่า hell the fuck man really อย่างเงี้ย คือแบบตอนดูอยู่แบบเอ๋ขึ้นมาดังมากเนาะ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้นำข้อมูลจาก nba.com นะครับ ซึ่งเป็นการพูดคุยกันครับ ระหว่างสองท่านนะครับ โดย ไมกา อดัมส์ แล้วก็ สกอตต์ รัฟเฟอร์ตี้ นะว่า เฮ้ย ทำไมทางด้าน อิกูดาล่าเนี่ย ควรจะได้ Finals MVP หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทางด้านของ Stephen Curry ก็ควรจะได้ Finals MVP แทนทางด้าน Iggy หรือเปล่า เนาะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปฟังกันเลยดีกว่าเนาะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเกิดจากอะไร อย่างแรกที่ผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับ คือในซีรีส์นั้นเนี่ย lebron james โคตรโหด โหดแบบโหดมากๆ ผมดูเองแล้วผมยังแบบคือเกลียดไปเลย เพราะว่ามันเก่งเกินไป <laughs> นะครับ ซึ่งในซีรีส์นั้นเนี่ยป๋าเจมส์นะครับทำได้ถึง 35.8 แต้ม 13.3 rebound และ 8.8 assist ต่อเกมถูกไหม ถ้าใครหลายๆคนนึกภาพขึ้นมาว่า เอ้า ก็แม่งก็โหดมากๆนี่ แล้วไอสิ่งที่ทุกคนบอกว่าอันเดรกูดาล่าแม่งปิด lebron james เนี่ย มันมีค่าขนาดที่จะได้ Finals MVP ขนาดไหนนะฮะ ซึ่งเรื่องหนึ่งเนี่ยหลังจากที่ Finals จบลงนะครับ มันก็มีสถิติออกมาว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทุกคนดูนะว่า LeBron James per 36 minute in 2015 NBA Finals ก็คือค่าเฉลี่ยในการที่ LeBron James เล่น 36 นาทีนะฮะใน 2015 NBA Finals เนาะซึ่งเราเห็นได้ชัดเจนครับว่าเวลาที่อีกูดาล่าอยู่บนคอร์ตหรือว่าทางด้าน Iggy อยู่บนม้านั่งสำรองเนี่ยค่าแตกต่างมันเยอะพอสมควรครับ อย่าง points อย่างเงี้ยเมื่อทางด้านอันเดรกูดาล่าอยู่ในสนามนะครับเขากด lebron james ลงไปได้นะครับถึง 26.1 แต้ม เมื่อไม่มีเขาอยู่ในสนามเนี่ยเลบรอนทำไปถึง 34.9 นะครับ ซึ่งความห่างเนี้ยโอ้มันเยอะ มันเยอะมากนะทุกคนมันเยอะมากๆ คือเอาง่ายๆคือเกือบ 10 แต้มอ่ะโอเค rebound assist ต่างๆ อาจจะพอถูไถไปได้เรื่อยๆ แต่ turnover เนี่ยเยอะมากขึ้นถึง 0.7 ครั้งนะฮะ แล้ว field goal percentage เนี่ยก็น้อยลงเช่นกันครับ ถึงประมาณ 5 กว่ากว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ รวมถึง field goal 3 แต้มด้วย นั่นก็คือลดไป 3.3%แล้วช่องสุดท้ายเนี่ยนะครับ คือบวกลบว่าเมื่ออิกูดาล่าอยู่ในม้านั่งสำรองนะ ทางด้าน lebron james มีค่าบวกถึง 16.6 แล้วค่าลบเนี่ย ตอนที่อิกูดาล่าอยู่บนคอร์ตนะครับ lebron james ติดลบถึง 9.5 เพราะฉะนั้นมันเริ่มชัดเจนตั้งแต่paragraph แรกที่ 2 คนนี้เริ่มคุยกันแล้วครับว่า เอ้ย ทางด้านอิกูดาล่าเนี่ยมี Impact มาก ๆ จริง เพราะก็ยังนึกภาพไม่ออกนะว่าถ้าอิกูดาล่าไม่อยู่ในสนามเนี่ย ใครจะปิด lebron james อยู่ขนาดนี้นะฮะ แล้วแน่นอนครับอย่างที่บอกแหละว่าทางด้านอิกูดาล่าเนี่ยเป็นคนที่ป้องกัน lebron james ซึ่งเป็น main matchup ด้วยซ้ำนะฮะ แล้วทำให้ lebron james เล่นยากมากๆนะครับ จนถึงขนาดที่ว่าผู้ช่วยของ steve kerr เนี่ยบอก steve kerr ว่า เฮ้ย หลังจากจบเกม 3 เนี่ย แล้วก็เริ่มต้นเกม 4 เนี่ย เอาทางด้านของ Iggy อ่ะขึ้นมาเล่นเป็น starting line up เถอะนะครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าทางด้าน Iggy เนี่ยมีความสามารถในการป้องกัน lebron james มากแค่ไหนนะฮะ ซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยแหละครับที่มันมาถึงประเด็นต่อไปว่า เฮ้ย ลองดูstat นี้ดีๆ ที่ผมขึ้นไปให้นะครับ ก็คือการเอา Iggy เนี่ยขึ้นมาเป็นตัวจริง เห็นป่ะเขาบอกว่าเกม 4 to 6 of 2015 NBA Finals ซึ่งทางด้านอันเดรกูดาล่าเนี่ยขึ้นมาเป็น starting lineup แล้ว และทีนี้มันก็มีเกิดการเถียงกันว่า เฮ้ย พอลองไปดูจริงๆเนี่ย ตั้งแต่เกม 4 ถึงเกม 6 เนี่ยนะครับ ทางด้านเคอรี่อยู่บนคอร์ต 126 นาที ทำ net rating ไปถึงบวก 22.1 นะฮะ แล้วก็ minute off court หรือว่าตอนที่เคอรี่เนี่ย ไม่ได้อยู่บนสนามเนี่ย แค่ 18 นาทีเท่านั้นนะ แต่ว่า net rating ของทีมเนี่ย ติดลบไปถึง 44.8 ซึ่ง net rating difference เนี่ย มันมากถึง 66.9 แต้มนะครับ คือไม่มีเคอรี่กับมีเคอรี่อยู่บนคอร์ตเนี่ย ค่าความแตกต่างอ่ะ มันต่างกันถึง 66.9 แต้มต่อ 100 การครองบอลนะฮะ ซึ่งถ้ามาเทียบกับ Iggy เนี่ย เขามีแค่บวก 28.3 เท่านั้นเอง คือ paragraph เนี้ยก็จะเทียบให้ง่ายๆแหละครับว่ามันคือการ defend ทางด้านของเคอรี่ว่า เฮ้ย แบบเคอรี่อ่ะเกม4-6อ่ะถ้าไม่มีเคอรี่นี่มันยากมากๆนะเพราะว่าการที่มีเขากับไม่มีเขาอยู่บนสนามเนี่ยแต้มของทีมมันห่างกันถึง 66.9 แต้มแต่ Iggy เนี่ยมีแค่ 28.3 แต้มเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะฮะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เอามาพูดได้ว่าเฮ้ยถ้าไม่มี Iggy หรือว่าถ้าไม่มีเคอรี่อันไหนมันจะส่งผลกระทบมากกว่ากันนะครับ ทีนี้มันโยงมาอีกแล้วฮะ ก็มีการเถียงว่า เฮ้ย ถ้าจะนับแค่เกม 4 ถึงเกม 6 เนี่ย มันอาจจะไม่แฟร์หรือเปล่า เพราะว่าถ้านับทั้งซีรีส์เนี่ยนะครับ การที่มีเคอรี่อยู่บนคอร์ตนะ และไม่มี Iggy อยู่บนคอร์ตเนี่ย ทางด้านคาวาเลียสามารถทำคะแนนได้มากกว่า Warrior ถึง 9 แต้มนะครับ แต่พอเมื่อไหร่ครับที่มีเคอรี่และ Iggy อยู่บนคอร์ตด้วยกันเนี่ย ทั้งคู่เนี้ยเล่นด้วยกันนะทางด้านของ Warrior สามารถทำคะแนนได้มากกว่า Cavs นะครับถึง 61 แต้มนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะ ว่าการที่ไม่มี Iggy อยู่บนคอร์ตเนี่ย โอ้โห ทางด้าน Warrior ก็สภาพย่ำแย่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเฉลี่ยเป็นต่อเกมนั่นก็คือเมื่อไม่มี Iggy อยู่บนคอร์ตเนี่ยมีแค่เคอรี่นะครับทางด้านคาวาเลียเนี่ยสามารถทำแต้มได้มากกว่า Warrior ถึง 5.4 แต้มต่อ 100 การครองบอล แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ Iggy ลงมาเนี่ยทางด้าน Warrior นะครับสามารถทำแต้มได้มากกว่าคาวาเลียเนี่ยถึง 15.5 แต้มต่อ 100 การครองบอลเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นฮะการไม่ให้ค่า Iggy มันก็จะดูเป็นเรื่องแย่เลยทีเดียวนะ รวมถึงทั้งซีรีส์นั้นเนี่ยทางด้าน Iggy ทำไปค่าเฉลี่ยถึง 16.3 แต้ม 5.8 rebound แล้วก็ 4 assist นะครับ รวมถึงมีการยิง 40%จาก perimeter ด้วย รวมถึงการยิง 3 แต้มนะครับ 5.8 ครั้งต่อเกม Oh my gosh ทีนี้เพื่อให้การแฟร์ฮะ เพื่อให้แฟร์ทางด้าน 2 คนนี้ก็มีดีเบตกันอีกว่า เฮ้ย แต่อย่าลืมนะครับว่าทางด้านของ Iggy เนี่ยได้ยิงโล่งๆเยอะ โอเคแหละเขาทำไปถึง 16.3 แต้ม 40%จาก perimeter รวมถึงการยิง 3 แต้มเนี่ย ถึง 5.8 ครั้งต่อเกม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เยอะเช่นกัน แต่ว่าเขาบอกว่า อ่ะ โอเค งั้นมันลองมองอย่างนี้ ถ้า Steph ไม่ใช่ Steph ถ้า Steph ไม่สามารถ cross over drive in หรือว่ายิง 3 แต้มได้แม่นขนาดนี้ ทางด้านของ Stephen Curry เนี่ย เป็นคนที่สร้าง Impact มาก ๆ อยู่บนคอร์ต แล้ว Iggy เนี่ย คือคนที่ทางด้านคาวาเลียปล่อยไว้ให้ยิงเลยนะฮะ เพราะว่าทางด้าน Iggy เนี่ยยิงไปทั้งหมดซีรีส์นี้นะ 69 ครั้ง 49 ลูกเนี่ยมาจากการ jump shot นะครับ 49 จาก 69 มาจากการ jump shot นะครับ แล้ว 44 ลูกที่ Iggy ยิงเนี่ย คือเป็นการ spot up shooter คือไม่ต้องเคาะเลย แล้วยิงไปถึง 44 ครั้ง ส่วนอีก 10 ครั้งเนี่ยนะฮะ มาจากการที่ Iggy เนี่ยเคาะแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้กำลังดีเบตเพื่อ defend ให้ Stephen Curry ว่า ถ้าคุณไม่มี Stephen Curry อยู่บนคอร์ตนะครับทางด้าน Iggy จะได้ยิงโล่งขนาดนี้หรอ คนอื่นๆของทางด้าน Cavalier เนี่ยก็จะไปปิด Iggy มากขึ้น เปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยลง รวมถึงแต้มที่ทำได้ก็จะน้อยลง และที่สำคัญครับ 3 แต้มของ Iggy attempt ก็น่าจะน้อยลงเช่นกัน เพราะฉะนั้นอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งครับที่เขาสองคนดีเบตว่า เฮ้ย การจะให้เครดิต Iggy ทั้งหมดก็ไม่ถูก เพราะ Stephen Curry เนี่ยคือคนที่มี Impact ต่อเกมมากๆ และคือคนที่สร้างพื้นที่ให้กับทางด้าน Iggy ด้วย ทีนี้เรามาดูสถิติต่อเกมในซีรีส์นั้นของ Curry ครับ Curry เนี่ยทำไป 26 แต้ม 6.3 assist 5.2 rebound 1.8 steal และ 42.5 นาทีต่อเกมนะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเคมากๆ แล้วก็การยิง field goal เนี่ยมีถึง 44%นะ และการยิง 3 แต้มมี 39%ซึ่งทางด้านอดัมส์เนี่ยบอกว่า เฮ้ย ไอ rate เนี้ยแบบ 44%แล้วก็ 39%จาก 3 แต้มเนี่ยมันก็ดูไม่ได้แบบดีโอเวอร์แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่เลยนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่ไอเปอร์เซ็นต์ที่มันโดนกดลงมาเนี่ย เพราะว่าเกม 2 ครับ ที่ทางด้านเคอรี่เนี่ยกดไปที่ 13 ลูก แต่ว่าลงไปแค่ 5 ลูกเท่านั้น เพราะฉะนั้นฮะ ทุกคนหรือว่าใครก็ตามมันมักจะมี bad games อยู่ในซีรีส์ซีรีส์หนึ่งเสมอถูกปะดูอย่างพอลจอร์จก็ได้ทุกคนนึกภาพออกไหมทีนี้เนี่ยควรจะเอาเรื่องแบบนั้นมาตัดสิน MVP กันมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองในอีกมุมนึงเนี่ย ตอนที่ซีรีส์เสมออยู่ 2-2 เราเล่นในเกมที่ 5 ทางด้านของ Stephen Curry เนี่ยกดไปถึง 37 แต้มแล้วพาทีมชนะได้นะครับ แม้ว่าทางด้าน Cavalier แล้วก็ lebron james เนี่ยจะกดไปถึง 40 แต้ม triple double นะ แต่ว่าทางด้าน Warrior เนี่ยก็ยังสามารถชนะได้อยู่ดี เรามาถึงเรื่องที่น่าตกใจมากที่สุดอย่างหนึ่งครับ คือในการโหวต Finals MVP ครั้งนั้นเนี่ยทางด้าน Stephen Curry ไม่ได้โหวตเลยนะครับ สักโหวตเดียวเน้นนะครับทางด้าน Stephen Curry ไม่ได้สักโหวตเดียวนะครับ เพราะว่าโหวตส่วนใหญ่เนี่ยตกไปอยู่กับเจมส์แล้วก็ Iggy ครับ ซึ่งมีการโหวต 11 คนนะ แล้ว 11 คนนี้โหวตให้ทางด้านเจมส์4 คนครับ แล้วก็โหวตให้ทางด้าน Iggy 7 คนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าตกใจพอสมควร ทีนี้ทางด้านของ r a f f e r t y เนี่ยคนที่มาพูดคุยการดีเบตครั้งนี้ก็สรุปให้ว่า เฮ้ย จริงๆ แล้วเนี่ย Stephen Curry มี คือเป็นเหตุผลที่ทำให้ Warrior เป็น Warrior อ่ะแกเป็นตัว Start Dynasty ที่แท้จริง เพราะฉะนั้นถ้าไม่มี Steph Warrior ก็จะไม่เป็น Warrior อย่างทุกวันนี้ถูกไหมทีนี้เขาก็พูดย้ำอีกว่า เฮ้ย จริงๆอ่ะ Curry มีซีรีส์ที่ดีมากๆนะครับ มีซีรีส์ที่ดีมากๆ แม้ว่าหลายๆ คนจะมองว่า เฮ้ย Stephen Curry เล่นต่ำกว่ามาตรฐานหรือเปล่า รวมถึงทางด้าน Iggy ก็ด้วยเช่นกันว่า คนอาจจะมองข้าม Iggy หรือว่าแบบ discredit Iggy ว่า เฮ้ย นายไม่ควรได้ Finals MVP นะ แต่ว่าจริงๆ แล้วเขามีซีรีส์ที่สุดยอดมาก ทั้งการทำแต้ม ทั้งการ defense LeBron James ถูกปะและอีกอย่างหนึ่งที่เขายังย้ำครับ นั่นก็คือทางด้าน Warrior อ่ะขาด Stephen Curry ไปไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าจุดที่เราต้องมองอย่างหนึ่งคือ Warrior จะดีที่สุดในตอนนั้น เมื่อมี Iggy อยู่ในสนามด้วยนั่นเองฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจะต้องดีเบตกันยาวฮะ แล้วก็ผมว่าแล้วแต่ความเชื่อความ เขาเรียกว่าไงอะ แล้วแต่คนเลยจริงๆเนาะว่าใครจะตัดสินเกมยังไง แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ทั้งสองคนได้พูดไว้นั่นก็คือเกมที่ 6 เนี่ย ซึ่งเป็นเกมตัดสินทางด้านของ Steph กับทางด้าน Iggy เนี่ย มีความสำคัญพอๆกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำแต้ม การยิง field goal การ rebound การ assist ต่างๆ ถูกไหมซึ่ง มันเป็นเรื่องที่ตัดสินได้ยากมากๆนะครับว่าทางด้านเคอรี่เนี่ยควรจะได้หรือว่าทางด้าน Iggy ควรจะได้กันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ถ้าถามผมนะ ถ้าถามผมอ่ะก็คืออยากให้ Stephen Curry ได้มากกว่าแน่นอน คือผมยังยึดถือว่าเพราะ Steph is Steph อะคือถ้าไม่มี Steph Iggy ก็จะไม่สามารถเล่นได้ขนาดนี้นึกภาพออกไหมแต่ว่าถ้าขาด Iggy อ่ะทางด้าน LeBron ก็อาจจะเอาแชมป์นั้นมาให้ Cavaliers ได้เหมือนกัน แต่ใจผมจริงอ่ะอยากให้เป็น Stephen Curry มากกว่านะครับ เพราะว่าเขามี Impact มากๆจริง ไม่ได้บอกว่า Iggy ไม่มี Impact นะ เพราะว่าผมเล่ามาถึงขนาดนี้ Impact ของ Iggy มันเยอะมาก เยอะมากๆจริงนะครับ แล้วทีนี้ก็อยากจะถามทุกคนแหละครับว่าอ่ะสรุปแล้วทุกคนคิดว่ายังไงกันแน่ จะเป็น Iggy หรือว่าจะเป็น lebron james หรือว่าจะเป็นทางด้าน Stephen Curry กันแน่ที่ควรจะได้ Finals MVP ครั้งนี้นะฮะ ก็ใครฟังจบถึงตอนนี้ก็มาเข้ามาคุยกันได้เนาะเข้ามาคุยกันได้นะครับ สนุกสนุกกัน ก็วันนี้มีเท่านี้แหละครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ